นี่คือประสบการณ์ชีวิตครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของผม ที่จะได้เรียนรู้และสัมผัสกับเรื่องราวของป่า ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคน ต่างก็ไม่เคยที่จะได้รับรู้มาก่อน
กฎหมายตัวใหม่ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ทันสมัยมีการเพิ่มบทกำหนดโทษคือพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2562 มีบทกำหนดโทษที่สูงขึ้นสำหรับคนที่มีความตั้งใจที่จะกระทำผิด ยกตัวอย่างเช่นการนำ อุปกรณ์การล่าสัตว์เข้ามาในเขตป่าหรือในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย เมื่อก่อนนะครับ โทษแค่เปรียบเทียบปรับ500 บาท แต่เดี๋ยวนี้ เราสามารถปรับได้ถึง 10,000 บาท เพิ่มอัตราค่าเปรียบเทียบปรับขึ้นมาหลายเท่า แน่นอนฮะการลงโทษคนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าทำให้เขาเกรงกลัว แล้วไม่มากระทำผิดเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เพราะทุกชีวิตคือเรื่องเดียวกัน